มาต่อกันเลยค่ะ มาดูวิธีการเติมเงินในบัญชีโฆษณา TikTok ค่ะ อย่างที่เราทราบกันในครั้งแรกนะคะ ว่าก่อนที่จะทำการยิงโฆษณาใน TikTok เราจะต้องทำการเติมเงินเข้าไปก่อนค่ะ มาที่หน้าบัญชีของเรานะคะ ไปที่เมนูแดชบอร์ดค่ะ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นเมนูไทยนะคะ แล้วก็คลิกที่การชำระเงินค่ะ เพิ่มยอดดุลบัญชีนะคะ ก็จะมาพบหน้าเพิ่มยอดดุลบัญชีค่ะ โดยระบบจะตั้งค่าบัญชีเนี่ย ห้าพัน บาท สองพัน บาท หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆ เราก็จะคลิกไปในนี้ หรือถ้าเป็นงบประมาณที่เตรียมไว้ก็แล้วแต่ที่คุณจะคลิกเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเลือกจำนวนเงินที่กำหนดเองค่ะ โดยจำนวนเงินที่กำหนดเองนี้จะต้องเติมขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทค่ะ แล้วก็คลิกที่เพิ่มเลยนะคะ นะแล้วก็มาที่หน้ายืนยันค่ะ การการเติมเงินนะคะ เราก็คลิกที่ยืนยันเลยค่ะ จากนั้นเราก็เลือกวิธีการชำระเงินซึ่งสามารถใช้บัตรได้ สาม ประเภทเท่านั้นนะคะ คือ Visa Mastercard แล้วก็ เจ ซี บี ค่ะ อ่า เสร็จแล้วเมื่อเราเลือกบัตรนะคะ ที่เราจะใช้ในการเติมเงิน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการคลิกที่ดำเนินการต่อได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรนะคะ ใส่ชื่อบัตรค่ะ วันที่หมดอายุ แล้วก็โค้ดหลังบัตรค่ะ หลังจากนั้นก็คลิกที่ Payment ได้เลยค่ะ เมื่อเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการตรวจสอบแล้วเนี่ย ระบบจะเติมเงินเข้าทันทีเลยค่ะ แล้วก็สามารถทำโฆษณาได้เลยค่ะ พบกันในคลิปถัดไปนะคะ